เน้นทุกตัวชัวร์ทุกวันหนึ่งคู่วันนี้นะครับไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับเกมคู่ระหว่างลาซิโอพบกายารีลงสนามเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับเจ้าถิ่นลาซิโอนะครับเก้านัดสิบสองคะแนนยิงสิบเอ็ดเสียเจ็ดส่วนกายารีเก้านัดเก้าคะแนนนะครับยิงเก้าเสียสิบสองครับกับผลงานที่ผ่านมานะครับของทั้งสองทีมลาซิโอห้าเกมหลังไม่แพ้นะครับชนะสองแล้วก็เสมอสามล่าสุดก็บุกเสมอปีซ่ามา ศูนย์ศูนย์ ครับขณะที่กายารีนะครับไม่ชนะใครครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสามล่าสุดเปิดบ้านแพ้ซาโซโลมา หนึ่งสอง สถิติการเจอกันคู่นี้ลาซิโอข่มมิดเลยนะครับชนะมาในการเจอกันห้าครั้งหลังสุดครับวันนี้กับเงื่อนไขที่ให้เจ้าถิ่นอย่างลาซิโอเหนือกว่าอยู่หนึ่งประตูด้วยกันนะครับก็ดูแล้วมองว่าโอกาสชนะสูงมากนะครับลาซิโอก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับส่วนกายารี่เองเกมเยือนก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับแถมมาตรฐานทีมเจ้าถิ่นลาซิโอยังดูเหนือกว่าเยอะนะครับอย่างน้อยมุมชนะสูงมากครับก็ลุ้นไปที่ประตูที่สองคู่นี้เลือกเจ้าถิ่นลาซิโอครับเป็นหนึ่งคู่ที่มาฝากกันนะครับอยากได้เพิ่มเติมสามารถคลิกได้ตรงโปรไฟล์หรือว่าทักเข้ามาที่ แอล เอ็น สี่ห้า ได้เลยครับ